จะเป็นหลักฐานมัดตัวได้
ใช่แล้วเพคะ
แต่เราไม่มีจดหมาย
เดี๋ยวหม่อมฉันจะหาหลักฐานมาเห็นกับตานะเพคะ
ถ้างั้นพี่ฝากด้วยนะ
เพคะฝ่าบาท พระพี่นาง จดหมายอยู่ไหนเพคะ
จดหมายอะไรฉันไม่รู้เรื่อง
จดหมายไงที่นัดพบเจอกับสิงหราไงเพคะ
อ๋อ
เอามา
ทั้งหมด
สัก
อิสระเลว
มากกว่านี้ฉันก็ทำได้ สิงหรา จดหมายอยู่ไหนเอามา
องค์หญิงจะหาทำไมจดหมายอ่ะ
ทำไม
องค์หญิงเขียนยังไงก็บอกเขาไปเลย
โอ๊ยเดี๋ยวกูตบเลย นี่ แอคจังเลย เสียดายแม่ตบมันไม่ลงว่ะ มันหล่อว่ะแม่
อินิบ้าผู้ชาย
เอามา แหมท่านพี่ ท่านพี่กับพ่อกับฉันแหละ
เอา
อ้าว
น้องผิดเหรอ
หมอม้าหายไปไหน
อ้าวอ๋อขอโทษ
กูชื่อเฮียม
ไอ้เหี้ย
เออ
ขอโทษขอโทษ
หัวใจไม่ดีเลยใส่สีเขียวด้วยกู
กูขอโทษ
ร้องใหม่ร้องนี้ไม่ได้นะ
ชื่อเฮียมนะ
เฮียม
ก็เพราะไอ้เฮียมหานศึก
ใช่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 
นั้นเขาผนึก กับสีวิกา
เดี๋ยวนี้กะเพราจาน
ทั้งสีสุรางและสิงหลา จึงถูกอิจฉาคิดร้าย
พระองค์มาเห็นกับตา
แหม
ไอ้สิงหราคิดชั่ว
มาใส่ร้ายกระหม่อม
เสียงแห้งอ๋อร้องทางต่ำได้ไหม
นี่ พี่
ลองทางนางก็แล้ว
นี่แกร้องในใต้ถุนหรือไง
มึงไป
ไอ้อีนี่
เอาไหม ฉันรักพี่หยอกเล่น
มึงมีอะไรกูปะเนี่ย
หยอกเล่นโอ้
จะถีบตกบัลลังก์
รักหลอกที่หยอกเล่น
ใจเย็นๆนะพี่
ไปทำอะไรมาแน่วันเกิดเนี่ย
พระองค์มาเห็น กับตา ไอ้สิงหราคิดชั่ว